นะครับแล้วก็ แดนเซอร์ทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คะ
นะครับ เอาในตอนนี้วันนี้ฟังพ่อเด้อ่ ว่าที่ครับได้ยินพ่อว่าว่าเทียนยังมานี่เอา คิดว่าพ่อเทียนยังนี่ เงินดิจิตอลอันนี้กุ้มยังนี่ เอา พ่อบางที่บอกมานี่ พ่อนี่แม่พ่อบางนี่ดิเอาเบิ้งนี่พ่อบางนี่ดิเอาที่ไปเบิ้งดู นะพ่อบางนี่ดิ เบิ้งดูอันนี้ก็พ่อบางดิ เบิ้งมา เอามาใกล้ซ้ำกันครับ ก็นั่งอยังน้ำกัน เออกลุ่มปอบาง
ที่มาจากดนตรีค่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ยเนาะ ใช่ล่ะ ทางพี่มีกลุ่มปอบางบ่พี่
จะตุ้มหัวบางเนี่ย
โอ้ปอบางงามดิ เอาเบิ่งดู เออ เออจะว่าเฮียงกลุ่มหัวบางเนี่ยว่าไร มันจะเขาคนละคน ใช่ล่ะ
ได้เด้อเว้ย
มันเตะเอา
อันนี้มันเป็นหัวบาง หัวผมผม
เออ เอามือนี้นะครับก่อนที่จะซ่อมพอดี พ่อกับแม่นะครับมี เก็ดเล็กเก็ดน้อยนะครับกระทิมถือว่า บ่บ่มีอย่างไรมื้อนี้กระทิมแจกบ่แม่นแจกเงินดิจิทัลเด้อ
มันไปไหนก็ได้ส้มขึ้นเวทีก่อน
อันนี้พอดี
มันยัง
กำเลิก
นะครับ
เอาขา
ไปแล้ว
ที่แม่นยุเงินยูทูบเบอร์แม่พ่อถือบ่
ยังเอาขานี้รับน้ำหนักไม่ได้ไง
เออเงินยูทูบเบอร์เราออกเมื่อวานเมื่อก่อน
ถ่ายประท่านพี่น้องขาช็อตนางเอกอุ้มถึงอุ้มขึ้นในเวทีว่าหัน
ได้บ่หลายดอก เราก็
เอา
ถ่ายประท่านถ่าย
เลยว่า
บอ
ประท่าน
กะสิให้ไปค่ากะสิเอาไปค่าชุดกะสิบ่ได้ขาย
เยี่ยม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 
เงินยูทูบเบอร์
เพราะไง
กองแม่พร โอ้หลายเด้นี่
ปาด
นี่ หลายอยู่เด้เอาบ่ล่ะ
ว่า
เอาบ่
ว่าเอาลาเงินครับกับแก้วเอาลาเอาลา
เต้ ดีกว่าบ่ได้ดีได้ดีกว่าบ่ได้เด้
จ้าจ้า
นั่นละก็เลยสิบ่มอบให้ทุกคนพอได้เป็นคนถุง อาจสิต่อเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ได้อันนี้คือบอกให้ฟังนี่ด้วยความจริงนี่ครับอันนี้เงินเทวดา
เงินหมื่นบ่ได้เงินหมื่นบ่ได้เอาเงินลอยกับพ่อ
เงินเทวดา เอาเงินร้อยก้อนมื้อนี่ที่ให้ผู้ละร้อยคะแนนพอได้พอได้ใส่ได้อยู่เด้เขาบ่ได้เขียนว่าห้ามใช้เลย เออเอาไปใส่ ให้วิธีใดโดยการเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อยาสีฟันแปรงสีฟันก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้นะครับเดี๋ยวก่อน ก่อนสิเปิดฤดูกาลนะครับ อาจจะมี นะครับสิบเก้าโตก็ได้อ่าอันนี้เงียบไปก่อนอดเอาน้อยนึงนะครับสิบเก้าโต
คุณแม่พรกับบอสต้านะคะ
นะครับแต่ละคน อดช่วยกันต้องอดทนช่วยกันนะครับ
แม่มาแล้วค่ะ
ก็บ่มีหยังหลายก็เอิ้นมานี่ก็เพราะว่าก็บอกไว้ว่าเวลาเฮามันน้อยแล้ว ผมจะเริ่มสร้างงานเลยนะครับเด้อมือแรกนี่แหละเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าห้องแชทแล้ว นะครับเวลาต้องเป็นเวลา นะครับเป๊ะเลย นะครับใครใครเพี้ยนนอกจากฝนตกแห้งอีกอ่ะเออจากมาหลังไม่บอกมาคุยกันนะครับเฮ็ดเป็นรุ่นแบบใดว่ากันไปเขาจะเริ่มแลนเฮ็ดเลยบัดนี้ นะครับบ่ได้นั่งเฮ็ดบ่ได้นั่นบัดนี้แลนเฮ็ด นี่ครับเอาเจ้าของมา เราเป็นผู้เสีย ถือโดนว่าได้เอาเอาผู้ละเอาผู้ละร้อยก็พอแล้วอย่าบอกอะไร เนี่ย
เจ้าของว่าซัน
เอาเจ้าของไหม
สาวซ้ำหน่อยเลยไหม
โมเมนต์เจ้าของเงิน
โอ้เจ้าของเงิน
เอ อ เอ้ยจานร้อยกันเลยเนาะ
ยิ้มไปเปื่อยยิ้มบัด ว้ายคือว่า
โมเมนต์นี่โมเมนต์นี่ว่าได้พ่อโดน คนก็เลยตื่นเต้น
ดีใจว่า
การการพยาบาลเอิ้นเจ้าของนั่นบ่ต้องจะเอิ้นเจ้าของเด้
อ่ะ
เต็ง
นะ
อีหยังเต็ง
ขึ้นเต็งเอาเลย
โอ้ยเต็งวะเนี่ย
ครับเต็ง
ตั้งแต่ขี่แตกให้ว่าเต็ง เอามาเอาสิเลี้ยงลำดับมาจากฝั่งไหนก่อน เออเอา
เอาพูดน้อยๆพี่
ได้ล่ะโอ้เออมาแม่ลูกเอายืนมาลูกมามาจะบอกเอาเอาเวลาบ่โดนเอาเริ่มมาจากฝั่งนี้ก็ได้เนาะง่ายดี
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
เอามาจากพี่ นะครับเริ่มมาจากใครก่อนมาเอานี่ผู้แรกเอาไล่ไปเป็นแถวเนาะแถวนี้ตรงแถวหลังเอาตามนั่นล่ะมาเอาใครใครนี่ โอ้พี่ต้อมคนเดิมเอาจัดไปมาครับพี่ต้อมคนเดิมมามามาลูกมา มายังมาเลยลูกยังมารับน้ำแม่ น้องไง น้องนีนี่คู่แฝดเพชรลำเพลินมาแล้วเอาเอามา น้องนิกราชินแม่มาแล้วเว้ย อันนี้มาคนต่อไปโอ้อันนี้เด้อผู้ไปเลี้ยงเงินให้
โทรศัพท์ก็หน่อยแต่หรือมือใหญ่
พวกเรากัน
บ่โทรศัพท์หน่อยหรือมือใหญ่
พวกเขากันกับคนเดิม เอากลางน้อย
โทรศัพท์หน่อย
อันนี้น้องยัง น้องคิมมี่เดียนใช่ไหมเออเอาโอ้ แม่ ผู้ใดก่อน น้องอรชอนค่ะเออ ลูกชายหรือลูกสาวกันเออน้องอรชอนอันนี้น้องน้องปืนอ๋อน้องปืน ไม่ยอมปืนเจ็บน้องเพลงพิน อันนี้น้องอะไรนี่ลูก ขอน น้องขอนขอนนี่เป็นขอนไม้หรือเปล่าอ๋อน้องขอนร้อยนี่ขอนขาว น้องขอนอ่ะน้องยักษ์ก่อน น้องอายโอ้เป็นตาอายนะ
เอ้า อะไรอ่ะหลบทำไม
เอ้า
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกมีคนบังอยู่
โอ้ เอ้
เออ
ย
โอ้
หนูเขินค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่กลุ่มกิ้มยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แท้เนาะ
ผมบอกแล้ว น้องโรสเนรุย
อย่าทำตัวเปิดโปงเปิดเผยหลายเดี๋ยวแม่เอฟ
แต่น้อง น้องฟ้าประภากร
ซีก็เข้าใจเราผิดหรอก
เออน้องฟ้าประภาโอ้
เฮ้ย พี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งคลิปหลักฐานผู้ใดอยากเบิ่งคลิปหลักฐานมาเบิ่งในช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเด้อค่ะมี
โอ้ยอย่าบังนะโอ้ยอย่าไปบังน้อง
เอา
คลิปหลักฐานนะ
สิไปแอบตัดมาลงช่องเจ้าของอยู่แล้ว
เอา น้องนุ่น
ช่วงผู้เป้ากอด
น้องนุ่นเนาะ
ป๊าดลูกชายตัดผมใหม่มารอตาฮักคุยลุยแท้ลูก
อ่ะน้องยังลูก น้องไอ้น้ำแข็งนี่บอกเออน้องไอ้อ่า
ตาฮักตาฮักตาฮัก
อันนี้น้องยัง
น้องคิมนะคะ
น้องสนใจ น้องแบบ อ่า เออ
อ่า
เอาอะไรนี่
คุณพี่น้องคะเราบรรดา
โอ้สายจวดหน่อยเอาน้องฟิล์ม
ลูกๆยูทูบเบอร์ของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดค่ะ
เออมา โอ้ยิ้มเปื่อยๆน้องสร้อยฟ้าฟ้าประทานพร
วัดตา ยิ้มกุ้มกิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้มเป้ยเป้ยพุ่นน่ะ
เอาไป
<laughs>
เออบอลเลยโอ้ตอนทุนยัง
แอดมินโมค่ะแอดมิน
ซื้อของเติมกันเนี่ยละมาขาย
เอ อดีเว้ย น้องป่วงวะนะเอ้า น้องสายจุดเอาโอ้ยเป็นแต่สดิ้งเนาะเป็นแต่ตำนิ่งกับสดิ้ง เอาคือหลังงูนี่
มวนเตือนค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้เอามานี่เอาน้องหลอย เออโอ้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
จังเมียนเนาะ เออน้องหลอยอันนี้น้อง น้องนิดเออ มาเทียนไม้ของแท้เลยนี่มันยังเมียน อันนี้เออกีตาร์หวานนี่กีตาร์ประวันนี่ เออกีตาร์หวานน้อง อาจารย์ตั้มอาจารย์ดำอาจารย์เท อาจารย์ครูกุตุนเนาะนะครับอาจารย์ อ่าอาจารย์อาจารย์ดน อาจารย์ ออแมม เออถอยก่อนเพราะมันเป็นแบงค์ใหญ่ เอออะไรกูมู เออไม่ยังนี่ โอ้ผีใหญ่เออแอดดีเอาเมียขั้ว
แอดดีกันมากกับพี่น้องคะ
เอาพอขั้วอยู่ไหนก็บ่เอินมาเอาตัวเอินมาตัวเอินมา มาเด้อเอาเมียขั้วเตี๋ยวเอาน้องเนิร์ดคู่แฝดอ่าโอเคเลย อันนี้โอ้อันนี้ยักษ์ ยักษ์สายักษ์สาน้องนัน อันนี้พ่อพ่อหรือลูก <laughs> พระเอกเอ่อพระโชคอ่า เอา เอาพี่เต้ตัวปลอมตัวนี่ เออตัวจริงไปเลย <laughs> พระเอกเขาเออพระเอกเต้พระเอกดีโดอ่าโอ้เอาแม่ยัง เออไอ
เป็นเงินเป็นทอง
พี่เบลน้องเบล
รถบ่เห็นบ่แก่
น่ะ โอ้ยจะแมนเนาะเดี๋ยว เออน่ะโอ้ถอนใจบัวไหม
ผู้ใดนี่
เอองั้นยูทูบเบอร์เพิ่นเออนี่ผู้ใหญ่ใจดีนี่
ผู้นี้บอก
เออนั่นละ
อันนี้บ่เป็นผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่อันนี้ใจดีดี อันนี้ใจดีดีสิหลายกว่านี้
โอ้ยเลขอย่างน้อน้ำก้น
ไปซื้อ หางเลขตอนนี้เลยถึงเลย ซื้อตอนนี้ถึงเลย นั่นละหางเองเลยหันละ เออน้องเจ้ย
ไปไปดูอันนี้ปะ
โอ้ ไหว
เอา
ปาดสุดไหมมัน
ไอ้พวกลูก
มันงูลูกเสียกหรืองูหลามอ่อน
เอาเอาสิไปเข้าแถวเหยียบมาได้ได้
เออพวกลูก มาโอ้ เออ อาริกาโต เออเออติโตเออดาว เอาน้องอาสวัสดีครับ โอ้โอ้น้องยังนี่ เออนางเอกน้อย <laughs> นางเอกน้อยน้องดวงดาวเพื่อนอ่ะโอ้ยน้องบอมเออพี่บอมมาแล้วไป น้องโลโก้เออ มาน้อง เฟรดเออมาแล้วลูกมามา
ครับผมที่มาสัมภาษณ์ในมื้อนี้นะครับ
เออสุดท้ายผู้ใดล่ะ เอาลูกสาวละน้องมิวมาแล้วแบงค์ใหญ่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
รู้สึกดีจะเอา ได้ได้ครับวะ
ห่วย ก็จะได้หลายก็มัวเบิดดวงดีก็มัวได้แบ่งไงไหมเอาน้ำมาแม่ครบสิบคนเลย <laughs> ไอ้ครบสิบคน
นำให้ครบสิบคน
ผู้ใดได้แล้วเอามาแลกขึ้นแนว <laughs> รวมตัวกัน เออน้องหมิวนะครับมาแล้ว เอาบ่ล่ะ เดี๋ยวล่ะ นี่ก็เป็นไง เอามานับนับมานับมามีมีใครบ้าง เออพี่มี่แล้วก็พี่เปิ้ลยังไม่ได้ใครอีก พ่ออ้วนเออพ่ออ้วนนั่นไง หนึ่งสองสามสี่ห้า ใครอีก พ่ออ้วน เดี๋ยวอยู่บ้านพ่อทูนอีก สมหมาย เออเออเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมานะครับเอาอย่างนี้นับรวมกันมาเลยเดี๋ยวให้จัดการ นะครับน้องหมิวคนแรกเออ พี่มี่คนที่สอง พี่เปิ้ลคนที่สาม พ่ออ้วนคนที่สี่พ่อหมายคนที่ห้า แล้วก็ พี่เมย์ หกเจ็ด แปดเก้า น้องอุ้มอีกเออเห็นสิบเก้ากับพี่อุ้ม สิบคน ฮะ ของพ่อทุนไว้ห้าร้อยโอ้ยเต็มหมูเลย
ฟังกันว่าเนี่ย หลังสองนั้นน่ะ
อ๋อของพ่อทุนห้าร้อย
ไว้ให้ป้าป้า มันไม่เสื่อม
เออ
ผ้าผ้าไหม
อ้าวสวัสดี
แสดงว่าไล่ซื้อตกนี่
สวัสดีค่ะ
ไล่ซื้อตกบอสเป็นยังเอา
อ
ได้พันหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาเอามาให้ห้าคนเดี๋ยวเก็บตกเดี๋ยวพ่อแป๊บเดียว
ได้หลายกว่าหมู่
ทำไมคนนี้ได้เยอะกว่า
อ่าหลังใหม่
สุคนในร้อย
เพื่อน
ไป
หนึ่งแต่ว่าสายชนได้พันหนึ่งค่ะ
ลุงไปจัดการเอามาให้น้อง
แต่ว่าเอาพันเอาเด้ <laughs> แบกสีแดงแต่ว่าพันเอา
อืม พี่สายชนนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ
จับไรเอาให้น้องไปก่อน
เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอามาแลกเออแลกกัน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออให้น้องไปก่อนนั่นไง ได้แล้วน้องหมิว
อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
อ่ะ เอามา
ศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินปีที่สี่ค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว